ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับได้ พามาชมบรรยากาศครับหลังจากที่ ช่วงเช้าครับ ประมาณ4 โมงเช้าครับ4 โมงเช้าก็มี ไฟไหม้ครับนี่ครับ ไฟไหม้มานะครับ เนื้อที่บ่แม่นหน่อยครับ ตรงที่ผมได้มาปล่อย งัวครับปล่อยแปลงครับ ปล่อยงัวเอางัวมาปล่อยเอามาผูกไว้ครับ เบิดแล้วครับหม่องปล่อยงัวหม่องงัวไล่ทุ่งผมครับ ที่ผมบอกว่าหญ้าหวายครับหญ้างามๆนะครับ ได้มาเจอไฟไหม้ตั้งแต่4 โมงเช้าครับมื้อนี้ครับ วันที่23ครับมื้อนี้ไฟไหม้มาครับ พอดีไปธุระอำเภอครับ ไปธุระอำเภอ ก็มี พี่น้องครับโทรไปบอกว่าไฟไหม้หม่องเอางัวมาปล่อยนะครับ ผมก็รีบมาเลยครับ มาก็ไม่เห็นว่า นะครับ โอ้ ถ้ามาบ่ทันอีกจัก10 นาทีนะครับงัวผมก็เคยถืก ไฟไหม้แหละครับเพราะว่าผมผูกไว้ครับ ผมมาผูกไว้ก่อนช่วงบ่อยู่ครับ ผมยันไปทางรถครับนะครับ กลัวเขาไปทางรถยันเขาไปหารถนะครับ ผูกไว้นะครับ ติดกับทางรถดำนะครับนี่ครับ สถานที่ไฟไหม้ครับ ติดกับถนนดำเลยนะครับ นี่ครับ โอ้รถดับเพลิงมาหลายครับ มาซอยกันนะครับ พอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศตั้งแต่ เห็นไฟไหม้แล้วครับคนไปบอกเพิ่นเพิ่นก็เลย ระดมชาวบ้านมาซอยกันครับก็เล็กน้อยๆครับนี่ โอ้ นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ผมก็ ฝากพี่น้องเฮาเด้อครับเบิ่งเบิ่งดีๆครับ ช่วงหน้าแล้งครับ แบบนี้แหละครับ ปัญหามันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ งัวที่ผมเอาออกมาปล่อยอยู่นี่ก็12ตัวครับ เอามาปล่อยไว้12ผูกไว้ครับ ผมก็ปล่อยไว้กี่ตัวครับ ผมผูกไว้เพราะว่าผมไปธุระนะครับมื้อนี้ไปธุระ เกิดมื้อผมไปธุระมื้อบ่อยู่นี่แหละครับ เกิดขึ้นเลยครับ เป็นเรื่องเลย เดี๋ยวมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่แหละครับแล้งแล้วบ่มีหญ้า ไฟมาไหม้แบบนี้แหละครับ จักงัวเฮาสิไปกินหยังล่ะครับอันนี้ ตัวผมก็บ่มีหม่องสิปล่อยแล้วครับบ่มีหม่องสิปล่อยงัวแล้วครับ เอางัวมาผูกไว้หม่องใดก็บ่มีแล้วครับ สถานที่แคบบ่มีครับ ไปหม่องอื่นบ่ได้เลยครับ นี่ครับ หลายๆหมู่บ้านเพิ่นก็เจอปัญหาคล้ายๆกันครับ พอมาเจอกับปัญหากับตัวเจ้าของแบบนี้แหละครับ นี่ ไปไกลครับไฟครับ บ้าน200-300ไร่แหละครับ เจอปัญหามาก เร็วครับล่มมาช่วงสิเข้าเที่ยงนะครับ สิเข้าเที่ยงแล้วเร็วมากๆเลยครับนี่ครับ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ บ่มีไผอยากให้มันเกิดนะครับ แต่มันก็เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้องเฮาก็คอยระวังเด้อครับ ดูแลกันนะครับ ผมก็เจอแบบนี้แหละครับ นับมื้อแล้วครับ ต่อไปจักสิเอางัวไปซุ่มไปไสครับบัดนี้ ไปเลี้ยงหม่องใดบ่มีหญ้าแล้วครับ ต้องสู้ครับ ต้องหาฟางแล้วครับ หาฟาง น้ำก็เบิดแล้วครับ น้ำก็สูบใส่หญ้าก็เบิดแล้ว ต้องหาฟางมาเสริมนะครับ เอาให้มันรอดก่อนครับ ภาวนาอย่างเดียวครับ คือให้ฝนตกมาครับ ให้หญ้าได้โป่งเร็วนะครับ อยากให้หญ้าได้โป่งเร็วๆ มาซอยนะครับ เพราะว่าหม่องไปป่องงัวเลี้ยงบ่มีอีกแล้วครับ ไฟไหม้แบบนี้นะครับ นี่คือปัญหา โอ้ สุดยอดเลยครับ นั่นกะทางรถครับ ไปใกล้รถก็บ่ได้ครับ งัวต้องผูกต้องมัดไว้นำครับ อันตรายนะครับ งัวน้อยยิ่งอันตรายเลยนะครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ หากผมพูดสิ่งใดผิดนะครับ ผมก็ขอโทษขออภัยนะครับ ท้ายคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ